นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยลูก นั่งอยู่ตรงนั้นด้วย พระพุทธเจ้านั่งตรัสรู้ใต้ต้นอะไรคะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ที่ไหน พุทธคยาประเทศอินเดีย พระพุทธเจ้านั่งอยู่ ข้างๆแม่น้ำเนรัญชรานะคะ ท่านได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ปางที่พระพุทธเจ้านั่งตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็คือปางนั่งขัดสมาธิ มือขวาทับมือ ขาขวาทับขา ดังนั้นเวลาพวกเรานั่งสมาธิเห็นไหมมือขวาทับมือซ้ายขาขวาทับขาซ้าย เรากำลังนั่งในท่าของพระพุทธเจ้า เป็นท่าที่ประเสริฐ เป็นท่าที่ผ่อนคลาย เป็นท่าที่นั่งแล้วได้บุญเยอะๆมากเลย เวลาเราทำสมาธิเนี่ย เวลาเราคิดถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ พ่อแม่เรากำลังทำงานอยู่ท่านจะปลอดภัย เพราะเทวดาจะรักษา หรือเวลาพ่อแม่กำลังตกทุกข์ได้ยากกำลังลำบาก เวลาเราทำสมาธิและแผ่เมตตาให้พ่อแม่ของเรา พ่อแม่ของเราก็อาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้ ดังนั้นอานุภาพของการทำสมาธิจึงถือว่าเป็นอานุภาพที่ยิ่งใหญ่มาก จนทำให้พระสมณโคดมตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ จึงถือว่าไม่ใช่เรื่องเล่นในท่านั่งสมาธินี้นะคะ ตัวนี้จะสื่อความหมายไว้ว่าอย่างไร เกิดเป็นมนุษย์จะต้องแสวงหาโมกขธรรม เกิดเป็นมนุษย์จะต้องแสวงหาสิ่งอันประเสริฐ เกิดเป็นมนุษย์อย่าปล่อยให้ตัวเองเกิดแก่เจ็บตายอย่างเปล่าประโยชน์ ควรแสวงหาบุญกุศลหรือปัญญาให้กับตนเอง เพราะเราจะต้องตาย ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ แล้วก็กลับมาตายแล้วก็เกิดใหม่ ดังนั้นแต่ละภพแต่ละชาติของเราจะต้องเป็นชาติภพที่ประเสริฐนั่นเองนะคะ ตัวที่สอง อันนี้เป็นรูปเคารพของพระสมณโคดมตอนอะไรคะ ตอนบำเพ็ญทุกขกริยา
ใส่กระดุมเสื้อดี
ตอนพระพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่ในถ้ำดงคสิริ
ไปฟังไปฟัง
6 ปี 6 ปีไม่กินข้าวไม่ดื่มน้ำ เห็นไหมคะ จนผอมโซไปหมด พระพุทธรูปองค์นี้สอนเราว่าด้วยเรื่องของอะไรคะ เรื่องความอดทน กว่าจะบรรลุมรรคผลอะไรได้ต้องใช้ความอดทนอย่างมาก นี่ก็คือความอดทนของมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่กินข้าวและไม่ดื่มน้ำมาตลอดระยะเวลา 6 ปี ขนาดเราไม่ได้กินข้าวเช้าเรายังกระวนกระวายเลยนะ ทั้งที่เรานั่งนี่โอ้โหพัดลมก็มี เดี๋ยวพักเบรกคุณครูก็ให้ดื่มน้ำกินข้าว หรือให้กินขนมหรือน้ำเนี่ยเราสามารถดื่มได้ตลอดเวลาเวลาที่เราหิวใช่ไหมคะ มีพัดลมตัวเล็กคุณแม่ซื้อให้อีก เวลาจะกลับบ้านโทรศัพท์ไปหาคุณแม่ก็ได้รีบ พ่อแม่ก็เอารถมาไม่ใช่พาเราเดินกลับบ้านเหมือนสมัยโบราณ เอารถเบนซ์รถเก๋งเอาฮอนเฮลิคอปเตอร์นะมาส่งมารับเราเห็นไหมโอ้โหลูกเนี่ยเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลย แต่ในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เช่นนั้นนะคะ
ไปฟังอย่ามาเล่น
พระพุทธเจ้านี่กว่าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านี่โอ้โหต้องนั่งสมาธิถึง 6 ปีโดยไม่กินข้าวและดื่มน้ำเห็นไหมคะ นี่ก็คือความอดทนของคนดังนั้น พระพุทธรูปองค์นี้จึงสอนว่ามนุษย์เรากว่าจะสำเร็จหรือกว่าจะได้อะไรมาจะต้องลำบากตรากตรำเสมอ ทุกคนต้องเป็นเช่นนั้น ไม่มีใครเอางานมาให้เรา ไม่มีใครเอาด็อกเตอร์มาให้เรา ไม่มีใครเอาความเป็นคนดีมาให้เรา
เอามา
ไม่มีใครเอาความฉลาดมาให้เรา ไม่มีใครเอาความรวยมาให้เรา ไม่มีใครเอาอะไรให้เราเลย นอกจากเราสร้างเองทั้งสิ้น โอเค Are you understand? I'm taking to you. Are you understand already?
4 นาที
Yes.
4 นาที
Yes. Are you understand? คุณเข้าใจไหม Yes, I am นะคะ ฉันเข้าใจดีนะคะ องค์นี้ก็คือองค์อะไรคะ พระพุทธเจ้าปางป่าเลไลนะพระพุทธเจ้าปางป่าเลไลเป็นพระพุทธเจ้านะคะที่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าเลยแล้วก็ไปอยู่ในป่านะไปอยู่ในป่านะคะโดยมีช้างเลไลยกะนะโดยมีช้างกับลิงเป็นผู้มาดูแลพระพุทธเจ้าตลอดระยะเวลาที่อยู่ในป่านะคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าขนาดช้างกับลิงเขายังมาทำความดีได้ ว่านี่คือพระพุทธเจ้า ลิงเอาผึ้งมาถวาย ช้างเอาน้ำมาถวาย หาผลไม้หานู่นหานี่มาถวายขนาดช้างกับลิงเขาเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่เขาก็ยังรู้ว่าพระพุทธเจ้าต้องเสวยอะไรบ้าง ต้องขบฉันอะไรบ้าง เมื่อเขาเหล่านั้นได้นำอาหารมาถวายพระพุทธเจ้านะคะ เมื่อตายไปแล้วก็ได้กลายเป็นเทพบุตรทั้งลิงและช้าง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าขนาดสัตว์เดรัจฉาน